ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ 2568 ไตรมาส 1 และ 2 ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางนฤมล คงนคร ครูกศน.ตำบลท่างิ้ว สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยยอด ตัวชี้วัดที่ 1 สกร.ระดับตำบลท่างิ้ว มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ทั้งข้อมูลสถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนผู้เข้ารับบริการ คณะกรรมการได้อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน และมีการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมผ่านเว็บไซต์ แฟนเพจ และเฟซบุ๊ก สกร.ระดับตำบลท่างิ้ว ตัวชี้วัดที่ 2 ครูกศน.ตำบลมีการลงพื้นที่รวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล วิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ระดับตำบล ที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนาเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ มีการประเมิน สรุป รายงานผล และจัดทำแผนในระบบ DMIS อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 สกร.ระดับตำบลท่างิ้ว มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 61 คน ครูผู้สอนได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ ปฏิทินการพบกลุ่ม มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเกินกว่า 20 ชั่วโมงขึ้นไปร้อยละ 81.97 มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนมากกว่า 1 รายวิชาร้อยละ 96.72 มีนักศึกษาคาดว่าจะจบเข้าสอบ NNET ร้อยละ 93.33 นักศึกษามี Username และ Password มีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้ ETV ร้อยละ 100 ครูกศน.ตำบลมีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนที่ขาดเรียนให้มาพบกลุ่ม มีการรายงานประเมินคุณธรรม จริยธรรม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและครูผู้สอน มีการตรวจรายงานกิจกรรมกปช มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นๆจำนวน 3 กิจกรรม และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 สกร.ระดับตำบลท่างิ้ว มีจำนวนผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนต่อเนื่อง 4 ภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 87.5 ตัวชี้วัดที่ 5 สกร.ระดับตำบลท่างิ้ว มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับคิดเป็นร้อยละ 96.93 ตัวชี้วัดที่ 6 สกร.ระดับตำบลท่างิ้ว มีนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 90.35 ตัวชี้วัดที่ 7 และตัวชี้วัดที่ 8 สกร.ระดับตำบลท่างิ้วได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองดังนี้ หลักสูตรการจักสานตะกร้าหวายเทียม หลักสูตรการทำสาคูไส้หมู หลักสูตรการทำเกายุก หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมจำนวน 2 กลุ่ม หลักสูตรอบรมการเต้นบาสโลปเพื่อสุขภาพ หลักสูตรอบรมชุมชนเข้มแข็งเอาชนะภัยยาเสพติด และหลักสูตรการเพาะต้นอ่อนผักไมโครกรีน ซึ่งทุกกิจกรรมมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกินกว่าค่าเป้าหมายทุกกิจกรรม และผู้จบหลักสูตรร้อยละ 100 มีการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 9 สกร.ระดับตำบลท่างิ้วได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 5 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงาน เกินค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 10 สกร.ระดับตำบลท่างิ้วได้มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 2 แห่ง และมีการจัดกิจกรรมในบ้านหนังสือจำนวน 5 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น กิจกรรมการทำขนมดอกจอก กิจกรรมการทำเกายุก กิจกรรมหนังสือดีสู่วัยที่เหมาะสม กิจกรรมการทำสาคูไส้หมู โดยทุกกิจกรรมมีผู้ใช้บริการเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 11 ครูกศน.ตำบลท่างิ้วได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งการร่วมประชุมร่วมคิดร่วมวางแผนกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตามผลร่วมกับภาคีเครือข่าย และครูกศน.ตำบลท่างิ้ว ได้สนับสนุนรถไถในการตัดหญ้าสนามของโรงเรียนและมอบของรางวัลในการจัดกิจกรรมต่างๆกับภาคีเครือข่าย และยังได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานจากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ตัวชี้วัดที่ 12 ครูกศน.ตำบลท่างิ้วได้ดำเนินงานและจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนและกิจกรรมสำคัญประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานจำนวน 12 กิจกรรม และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ทั้ง 12 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 13 Best Practice ของสกร.ระดับตำบลท่างิ้ว คือ การเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการสอนแบบสร้างสรรค์เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักศึกษา ซึ่งผลจากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบดังกล่าว ทำให้นักศึกษามีทักษะในการคิดเป็น มีการเข้าเรียนเพิ่มมากขึ้น มีความสุขและสนุกในการเรียน และมีการส่งงานเพิ่มมากขึ้น มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคร้อยละ 97.28 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปในรายวิชาบังคับร้อยละ 90.35 นักศึกษาคาดว่าจะจบเข้าสอบ NNET ร้อยละ 93.33 และมีนักศึกษาจบหลักสูตรในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ร้อยละ 93.33 ส่งผลให้ครูและนักศึกษาได้รับรางวัลเป็นจำนวนมาก และได้มีการเผยแพร่ผลงานดังกล่าวผ่านทางเฟซบุ๊กสกรระดับตำบลท่างิ้ว ตัวชี้วัดที่ 14 ครูกศน.ตำบลท่างิ้วได้ปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจำนวน 8 กิจกรรม และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ทั้ง 8 กิจกรรม สกร.ตำบลท่างิ้ว ขอบคุณค่ะ